คนที่สำเร็จจริงนะคะ ต้องมีสามอย่างนี้นะคะ มีอะไรบ้างอะครู หนึ่งนะ ครูอยากจะบอกว่าถ้าสำเร็จจริงต้องมีอิสรภาพนะคะ อิสรภาพทุกด้าน อิสรภาพ ด้านความคิด อิสรภาพด้านเวลา อิสรภาพด้านการงานการเงิน อิสรภาพในทุกๆด้านของชีวิตนะ อิสรภาพยังไงเหรอ ก็คือว่าอธิบายเพิ่มเติมนะ อยากกินอะไร อยากทำอะไร อยากไปที่ไหน คือไม่ต้องปรึกษาใคร ไม่ต้องขออนุญาตใคร ไม่ต้อง ฟังความคิดเห็นจากใครนะ นี่คืออิสรภาพนะ และสองนะคะ ทุกคนนะคะ ที่สำเร็จจริง คือเขาจะต้องมี ความจอย สนุก จอย ปิติ มีความสุข สนุก สำเริง แล้วก็เบิกบานนะคะ และ สำเร็จ จริง ข้อที่สามนะคะ เขาจะ ไม่มีความ กังวล ไม่มีความอ่าเครียด หรือถ้าพูดอีกแบบหนึ่งก็คือ เขาปล่อยวางได้แบบชิลมากๆนะคะ มีความชิล มีความฟิน มีความจอยนะคะ ใครสนใจให้ครูเป็น mentor นะคะ แอดไลน์หาครูได้เลย เดือนนี้